เอาพี่น้อง
มา สบายดีท่านผู้ชมมากินข้าวนำกันจ้า ลวกกุ้งลวกลวก ตำบักถั่วเด้อ คอยหายไปใส่นอกเขาก็ลืม
หืม
เมื่อนี้คอยลงคลิปซ่าอะไรคอยไปนอนพี่น้อง
มันบ่สบายมันปวดหัว
นอน
ที่ถามหาอยู่
กลับมาจะส่งลูกแล้วก็มานอน เพราะว่าตื่นแต่เช้าพี่ฟัง ตื่นเช้าก็นอนเด้อ
สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
อยากกินแกงใหม่ๆเลยเนาะมันฮ้อนเลย
อืม ยังไงไปหาเขาอยู่
อืมไปอ่ะไป มามาคือ แบบนี้พี่น้อง บัดนี้คอยสิว่าใส่อีลาวตัวหนึ่งเหรอ ลาวกับลาวเนาะ ด่าลาวเด้อพี่น้องบ่ได้ด่าไทยเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ด่าลาว ก็บ่ได้ด่าดอกก็สิบอกมันหั้นนะ บ่ด่าดอก สิบอกมัน มันว่าผัวข่อยนี่ตอแหลว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวสิเอาคอมเมนต์ให้เบิ่ง โปรไฟล์มันก็เอารูปหน้าน้องข่อยดอก
บ่ได้เหมารวมเฉพาะคนลาวเฉพาะคนที่พิมพ์มาให้เนาะ
อืม มันว่าผัวอันบักตอแหลว่าซั่น มึงบ่มีผู้ใดมาเว้าในคอมเมนต์ในช่องของซูดอกของมึงดอกมันว่า มึงอย่ามาตอแหลมัน
อันนั้นคอมเมนต์ผมว่าให้เบิ่ง
มึงไปเอาคอมเมนต์มาในช่องอวสานมาสั่น แล้วมึงก็มาเว้า จริงๆแล้วแม่นกูสิไปเอามาจะใช้กับถ้าพูดถึงกูกูเว้าใส่คือเก่า บ่แม่นอ้างช่องอวตารมันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่กูกูจังสิไปบอกบอกไปเว้าให้มัน อืม ถ้ามันเว้าถึง ครอบครัวกูกูด่าแม่นบ่ล่ะคือมึงแหละ อืม ก่อนมึงสิมาว่าให้พวกกูส่วนนะมึงก็ไปตักน้ำสกโลกข้างล่างนังหนามึงก่อน เด้อ ถ้ากูว่ามันรุนแรงกูบอกไว้ให้ เป็นคนลาวเสียชาติเกิดมึงนี่ อืม ด่าคนอื่นอีบักสัวอีสัว บ่เบิ่งเจ้าของ ความสัวของมึงน่ะ มึงคนดีป่ะมึงเอารูปคนไปเห็นโปรไฟล์มึงอ่ะให้อีสันดาน ไปยังมันสิบ่มีคอมเมนต์นะตาแตกบื้นบอกเขาโชว์อยู่ เบิ่งคลิปแล้วมึงเบิ่งมันทั่วถึงแน่ ก่อนมันสิมาเป็นคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปมันก็มีมูลมาค่ะเลย ด่าคนอื่นสัวบ่แน่มึงหงาเจ้าของ เพิ่นคือสิว่าพ่อแม่เพิ่นอบรมมาดีเลยเนาะ คือสิมีการศึกษาดีว่าซั่นซะ มึงสิพิมพ์ภาษาลาวภาษาไทยมึงก็คือกูสิอ่านบ่เป็น อืม บ่ได้เรียนดอกแต่กูอ่านได้เบิดไทยลาวดอกกูบอกว่าให้ซะกูบ่เป็นแต่อังกฤษฝรั่งนั่นแหละภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นเออกูยอมรับนะกูบ่เป็น อืม กูมื้อนี่แม่นพิมพ์มาเป็นแบบภาษาอังกฤษแต่มันก็ยังมาแปลไทยให้ YouTube กูมื้อนี่มันดี
อืม
อืม มันมีคำแปลให้เฮาเลยใน YouTube น่ะ
เมื่อ YouTube ก็แปลเลยเลยสบาย โทษครับซัมซุงรุ่นใหม่ ไปเห็นเขาเจ้าโฆษณา เขาเว้ากันกับฝรั่งได้เลย ฝรั่งบอกแล้วก็แปลเป็นไทยเขาเขาบอกแล้วก็แปลในอังกฤษได้เบิด ดีขนาดเลย เบิ่งคลิปกับเบิ่งบ่รอด
ด่าคนอื่นสัวด่าเงาแม่มันเองตัวน่ะ ด่าสันดานมันเอง
คอมเมนต์ผมว่าพี่น้องว่าเอามาโชว์นะผมว่าโชว์ให้เบิ่งแล้ว
อืม
บอกไปแล้วนั่น
บ่มีไผด่ามึงดอกว่าซั่น
อืม
ก็มึงได้ด่าบ่มีไผด่าก็มึงได้ด่า
<laughs>
การที่มึงมาขึ้นมึงขึ้นกูที่เขาโดยที่เขาบ่ฮู้จักมึงนั่นอีสันดาน ก็มึงนั่นแหละอีสันดานหมาเนี่ยกูกำลังด่ามึง
อืม ลูกว่าเป็นลูกเจ้าของ ลูกก็ไปเอาลูกมันนั่งอดมาได้
คนบ่ฮู้จักกันมาด่าเว้ากันมึงกูกูสิเว้าหยุดหน้าแมงไว้แท้เนาะ กูจะด่าฮอนแมงบุถ้ากูฮู้จักชื่อพ่อชื่อแมงน่ะ ทำให้เขาเขากระดูกแหลงพุ่น ตอแหลจนสิ้น ตัวเองตอแหลจนสิ้นแล้วเลยหาว่าเขาตอแหลอืม มันมี เอฟ ซี เพิ่นบอกอีก สมมุติเอ้ยเจ้าบ่เบิ่งบ่ช่องหันช่องนี่เพิ่นออกมาบอกมาสอนเจ้าเบิ่งเบิ่งเบิดเห็นเบิดหั่นล่ะ อืม แต่ดำเนินชีวิตคือครอบครัวข่อย คนอื่นเพิ่นก็ได้แต่บอกได้แต่สอนแต่เพิ่นบ่ได้สอนหยังเฮา ข่อยเข้าใจเบิดข่อยมีสติ อืม อันใดดีอันดีชั่วข่อยฮู้จักข่อยแยกแยะ ข่อยบ่ได้อยากมาหาด่าคนแบบนี้หรอกถ้าคนบ่มาเว้าให้ข่อย ข่อยฮู้จักเบิดอันใดเพิ่นสอนข่อยสิ่งดีๆข่อยก็เก็บไว้ พร้อมสิปรับปรุง
มันได้ดีตัวเขาก็เก่าแล้วเนาะ
อ่าแต่คนมันมารุนแรงกับเฮาเฮาสิไปไอ้เนยเนยสักเขาน่ะมันบ่แม่นทางออกที่ดี
อืม
ข่อยบอกไว้เลย ข่อยลองเบิ่งแล้วข่อยลองมาเบิดแล้วอืม สอนแบบ คืออัน เพิ่นว่าอิหยังก็ เขาหยาบคายมาเฮาก็อย่าไปหยาบคายตามน้องมนนู่นนี่นั่นแม่นอยู่ แต่ว่าคนพวกนี้มันบ่มีจิตใต้สำนึกหรอก
เออที่อยาก
ถ้าเฮาสิไปใส่ธรรมะธรรมโมขามันน่ะติมันมีแต่ไปนั่งหัวขวัญเฮา อืม มันมาแบบได้ก็ฟาดแมนไปแบบนั้นโลด เอาไปคอเขามันกินบุ้ยสอบยัง ข่อยลำบากข่อยตกทุกข์ได้ยากก็มีแต่ข่อยกับบ่าวเพชร อืม คนที่ซ้อนกับบ่ได้มาซอยเรื่องของครัวข่อย ไม่แต่รับฟังเอาบ่แม่นบ่รับฟังรับฟังเอาสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดี อืม แต่เฮาก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นว่าซั่นนะ เฮาก็ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจที่ทุกคนที่เข้าข้าง
บางทีสอนเอาไปสอนเอามาเอาคันได้เฮ็ดตามด่าเขาซ้ำ มาแนวนี้ก็มี
คือคอมเมนต์คือกันคือไอ้เพชรละว่าแหละหวังดีประสงค์ร้าย
อืม
อืม บางแนวหนึ่งคือหวังดีบางแนวหนึ่งคือประสงค์ร้าย คนทุกคนน่ะมันยิงยโสในโตเบิดทุกคนบ่มีผู้ใดอยากก้มหัวผู้ใดง่ายๆดอกสิบอกไว้ให้
ที่ว่าบ้านๆเฮาผู้ใดก็ว่าเจ้าของขับ
อืม
อืมก็บ้านๆเฮาอะนะ
กูก็ว่ากูมึงก็ว่ามึง
เออ ต่างคนต่างไว้ของขับพี่น้องอันนี้เขาบอกว่า
เว่าถึงอีลาวตัวเนี้ยนะ ว่าเอาดีเขาโตสัวให้คนอื่นแบบใดคำว่าสัวคนอื่นนะผัวกูบ่เคยไปแตะใครก่อน มีแต่มึงอะตัว อีสาดสวยอีสาดหมา
เดี๋ยวก่อนเจ้าสิอิ่มเนี่ยเจ้าถามเพิ่นขึ้นแน่ว่าเหตุผลหยังคือบ่เอาหน้าตัวเองออกโปรไฟล์คือบ่เอาหน้าคนอื่น
หมาผู้ให้ หมาบ่งามหรอก
เออแสดงว่าคนแบบนี้คนบ่ซื่อตรงกับกับตัวเองแล้ว อืม เอา
ข่อยฮู้ฮอดว่าอีใด เพิ่นข่อยสิบ่ฮู้ แล้วมันเอาหน้านางอ้นไปมันหักนางอ้น แต่มันเอาหน้าข่อยไปมันหักข่อย
อืม
มันเอาหน้าลูกข่อยมันหักลูกข่อยข่อยคิดแต่แบบนั้น อืม
แซ่บอยู่แล้ว แต่ว่า มันต้อง สายดิบมันเป็นเบาเผ็ดนะสายสุกกับน้องมนต์
บ่แซ่บทับแกงน้ำใหม่ข่อยดอกข่อยบอกไปเลยข่อยบอกตรงๆหมดข่อยก็กินไปซื่อแล้วบ่มีแนวกิน
เออ บ่แล้วก็ได้เจ้าเลี้ยงแกงมาใหม่แล้วข้อยก็ขึ้นใหญ่เลยไปหามึงสั่งไฟขาดจึงงอข่อยเนี่ย
เอาล่ะ
โอเค
ตำบักถั่วแซ่บ
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแม่เนาะ
จ้าสวัสดีจ้า